คือผมไม่ได้อยากจะได้แบบเอ้ยเฮียผมต้องเอาเฮียอะไรเงี้ยคือ
เข้าใจ
ผมมีทางเลือกให้เฮีย
เข้าใจ
วันนี้เฮียอยากเจอผมเนี่ยผมก็มาเจอเฮียแล้ว อันนี้แสนหนึ่งอันนี้สองหมื่นห้าหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน อันนี้ซื้อเฮียสองหมื่นห้าเนี่ยแสนห้าหมื่น
ขอคำเดียวได้ไหม
โอ้โหเฮีย อ่ะกล้องดูนี่ก่อน เห็นไหมด้านข้างอ่ะสนิมเขียวเห็นไหม อ่ะดูฝั่งหนึ่งนะ องค์นี้เท่าไหร่เฮีย
องค์นี้ในจริงผมเนี่ยตั้งไว้ที่สองแสนกว่านะ
โอ้ยเฮียขายยาก
ทีนี้คุณเต็มที่ได้เท่าไหร่ถ้าแสนนึงมันต่ำไป เฮียขอไว้เท่าไหร่นะตะกี้สองแสนใช่ไหม
โหสองแสนมันเยอะไปเฮียสองแสนผมก็เช่าไม่ได้อะ
เยอะไปใช่ไหม แสนแปดได้ไหม
ก็ยังเยอะอยู่ดีเฮีย
แสนเจ็ด
สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับวันนี้เปิดร้านเช่าพระนะฮะใครมีพระเครื่องเดินทางมาที่ร้านแล้วกันนะครับแต่ใครที่ไม่สะดวกนะครับส่งรูปมาที่ ไลน์ แอสไซน์ เอ็มหัตถ์เทพนะฮะผมก็จะประเมินพระจากรูปถ้าพระแท้ก็มีโอกาสได้ออกไปเช่ากันนะครับก็อย่างวันนี้เนี่ยผมเปิดร้านเนี่ยก็จะมีคนเอาพระมาให้ดูทุกวันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูเดี๋ยวว่าผมจะได้เช่าพระอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับเมื่อกี้มีพี่คนนึงเนี่ยเขาโทรมานะครับเขาบอกว่าไม่สะดวกที่จะเดินลงมาเอาพระมาปล่อยที่ร้านเขาบอกว่าเขาอาจจะต้องใช้ walker ครับในการเดินลงมานะครับเขาบอกว่าตอนนี้เขาขับรถมาอยู่หน้าร้านแล้ว เราจะเดินลงไปดูพระหน้าร้านแล้วกันก็ถือว่าได้เช่าพระนอกสถานที่ด้วยนะครับเพราะออกไปหน้าร้านแป๊บเดียวก็เป็นนอกสถานที่ไปแล้วเดี๋ยวผมไปดูเขาที่หน้าร้านเลยแล้วกันนะ โอเค น่าจะเป็นรถคันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็น Honda เอช อาร์ วี นะฮะเอาไป อ๋อเฮียเขาบอกให้ไปตรงนู้นอ่าโอเคนะฮะเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเฮียรบกวนนะเฮีย
ครับผม
โอ้โหเฮียวันนี้ผมผม
อยากเจอจริงมานานแล้ว
เช่าพระนอกสถานที่เลยวันนี้ เฮียผมรบกวนติดไมค์นิดนึงเฮีย
ได้ได้ได้
พ่อนะเฮียเคยเคยมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งพอดีคุณไม่อยู่
ครับ
มันเลยมาเสียเที่ยวเลยกลับ
อ๋อ
แต่วันนั้นมากับ walker แต่โอ้โหลำบากมากกว่าจะขึ้น
เฮียตรงตรงช่วงขาเป็นอะไรนะฮะ
หมอนรองกระดูกเสื่อม
อ๋อ
ผ่าตัดไปแล้วสองหน
ครับ
แล้วก็ตอนหลังสุดดันมาเป็นกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาทอีก
อ๋อ
ก็ต้องไปผ่าอีกปีนี้แต่ตอนนี้ยัง
ครับ
แล้วก็เวลาเดินเนี่ยขามจะไม่มีแรง
ก็เลย ครับ
แล้วโดยเฉพาะก้าว
ครับ
ต้องใช้ walker ก็วันนี้มาคนเดียวเดี๋ยวหก
อ๋อ โทษนะเฮียเฮียมารอนานยังไง
ผมมาได้สองโมงกว่า
โอ้เฮียรอสองชั่วโมงกว่านะเนี่ย
รออยู่
โอ้ขอโทษทีเฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมก็ไม่รู้น้องเพิ่งมาบอกแล้วแบบมีเฮียโทรมาเขาบอกไม่ต้อง
พอดีผมรอ บอกน้องว่าน้องอยู่หน้าร้านนะ
ครับ
ถ้าเฮียว่างไม่ต้องผมรอได้ไม่เป็นไรไม่ให้ให้ว่างแล้วก็มา
โอ้ครับครับ ขอบคุณมากเลยครับ
พอดีเลยมาชั่วโมงแล้วเอ๊ะยังไม่ลืมว่าลืมเราเปล่าวะเราโทษอีกทีหนึ่ง
ครับ ขอโทษขอโทษครับเฮียเพราะว่าจังหวะลูกค้าเนี่ยเข้ามาที่ร้านตลอดเลยผมก็จะแบบ
ไม่เป็นไร อ่า อ่าผมเห็นผมเห็นเยอะเห็น
ต้องพอจะออกปุ๊บก็จะออกปุ๊บก็เข้ามาจะออกปุ๊บเข้ามาทำให้บางที
เห็น เห็น รองเท้าเยอะเลยก็เลย
ก็พอดีเลยแบบคาดเคลื่อนกันอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอดูพระเฮียเขาเลยแล้วกันอันนี้นี่นะครับเป็นพระที่เฮียเขาเอ่อจะมาปล่อยให้หรือมาแบ่งปันให้ในวันนี้นะครับอย่างนี้นะครับเท่าที่ผมไล่เรียงดูเนี่ยก็จะมีอาปากน้ำ
อืม
แต่อันเนี้ยเฮียเนื้อเนื้อเขาจะแปลกๆนิดนึงอันนี้ยังไม่แท้นะเฮียอันนี้ผมไปนี่ก่อน โอ้เฮียมีเฮียเล่นหลายสายเหมือนกันนะอันนี้ปีรัน เนื้อเขาดูแปลกๆไม่รู้เฮีย
ไม่รู้
ใช่อันนี้ยังยังยังดูดูไม่แท้นะฮะ คือผมมันก็มีศึกษาพระเก่าๆบ้างนะฮะก็ค่อยๆไล่เรียงไปนะครับ อันนี้เป็นพวกเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดนะเฮีย ดูเนื้อยังไม่ชอบเลยเฮีย
แยกออกออกไปเลย
เอ่อแล้วก็จะมีอันนี้ปูโต๊ะปูโต๊ะก็จะมีโอ้ชุนดูฮวานทำไมแตกอย่างเงี้ยเฮีย
ไม่ได้ยุ่งเลยนะเก็บอย่างนี้เนื้อรุ่น
อันนี้แท้นะ
เนื้อรุ่นนี้นี่จะร่วน
ใช่ครับ
เนื้อรุ่นนี้จะร่วนร่วนง่าย
ใช่ฮะคือรุ่นเนี้ยชุนดูฮวานเนี่ยพระเนี่ยเขาเหมือนผสมน้ำมันต่างอิวน้อยทำให้
อืม
การจับตัวขององค์พระไม่ค่อยดี
ใช่
เนื้อแตกรานนี้เยอะเลย
เนื้อร่วนร่วนเออเป็น
อย่างอย่างอย่าง
ผมสังเกตหลายหลายองค์ละเป็นอย่างนี้คล้ายกัน
ครับอันนี้ผมดูแล้วยัง แท้แหละแต่ว่าโอกาสเช่าน้อยมากเพราะว่าพระเขาเหมือนกับ มีชำรุดด้วยแล้วก็แตกรานด้วยนะฮะต่อไปเม็ดแตงโหถ้าอย่างนี้ผมไม่ได้ซื้อเลยเฮีย
ชำรุด
บล็อกนอแตก นอเป็นขีดขึ้นไปแล้วก็มีปู่ทวดนะฮะของเฮียเขามีสี่องค์
อืม
องค์นี้น่าสนใจ แต่องค์องค์นี้ดู ดูแปลกๆเฮีย แล้วเฮียเขามี อันนี้ปีสองสี่
ช่องสี่
อ่ะอันนี้ปู่ทวดปีสองสี่นะครับ ให้ดูของเฮียเขามี เหรียญหลวงพ่อคูณด้วยแล้วก็จะมีเหรียญปู่ทวด อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเหรียญพัดยศปีสองห้าหนึ่งแปด เฮียเขามีเจ้าพ่อเสืออ่าอันนี้น่าจะเป็นรุ่น
สี่
รุ่นสี่ นะครับกับอันนี้น่าจะออกวัดแขกมั้ง
ใช่วัดแขก
อันนี้เหรียญปีหนึ่งห้าเหรียญพุทธชินราช เท่าที่ผมดูนะ อันนี้ดูดี
อืม
ปู่ทวดปีสองสี่อันนี้อาจารย์นอง
ครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญเจ้าพ่อเสือนะครับอันนี้เป็นรุ่นสี่ใช่ไหมเฮีย
ใช่ใช่
รุ่นสี่อันเนี้ยน่าสนใจแล้วก็จะมีเหรียญอันเนี้ยผมดูแล้วเนี่ยอันนี้เป็นพระพิฆเนศ
คเนศ
อันนี้เป็นทองคำ
ใช่ใช่
ออกวัดแขก
ใช่ใช่
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ชอบนะเฮีย
บาทหรือบาทกว่าไม่รู้นะผมไม่รู้
น่าจะประมาณผมว่าน่ามันหนักบาทต้องมีบาทกว่าแหละ
บาทรู้สึกบาทกว่า
น่าจะมีบาทบาท มันมันหนัก
รุ่นแรกนะรู้สึกรู้สึกที่เขาทำรุ่นแรกนะ
มันมีกรอบทองด้วยเฮีย อ่าครับอันนี้ออกวัดแขกอ่ะอันนี้ก็สนใจอยู่อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราช
ใช่
เหรียญนี้เขาสร้างปีสองห้าหนึ่งห้า
ถูกต้องถูกต้องอันนี้นี่ก็แท้นี่ลูกค้าเอามาจากที่วัดเลย
ข้างหลังเนี่ยเป็นเหมือนมีพระนเรศวรนะครับ ก็จริงๆเขาเล่นกันเฮียปีสองห้าหนึ่งห้าอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้า
เด่นกันอืมอืม อืม
ตอนนี้มันมีมีอีกพวงหนึ่ง นี่พวงนี้นะครับ พวงนี้นี่เฮียเอาไว้ใช้ขึ้นคอไหม นี่พวงประจำเลยปะ
นี่ปุ่มปัดนี่ปุ่มปัด
เอาเหรออยู่
แต่ที่หลังเอาที่หลัง
โอ้ มีของดีอีกอยู่ในคอ
อันนี้นี่นี่ ใส่น้อยมาก นับครั้งได้เลย เพราะกลัวกลัวสึก
อันนี้นะครับหลวงพ่อคูณปีสองห้าหนึ่งสองเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนี่เหรียญนี้ลมดำเต็มเลยนะขอดูหน่อยเฮีย
ใช่ใช่ สวยนี่สวยมากฮะ
เหรียญนี้เฮีย หน้าตาเนี่ยหลวงพ่อคมเลยเฮีย รายละเอียดชัดเลยครับ
ครับ
แต่เหรียญเนี่ยเฮียบูชามาเฮียห้อยห้อยบูชาตลอด เพราะว่าข้างๆอ่ะมันมีสนิมเขียวเต็มเลยเฮีย
ใส่น้อยมากนับครั้งได้เลยนับครั้งได้เลย มา มาเลย
เยอะเลยนะ
ผมจะมีช่วงหนึ่งที่เราเมื่อก่อนออกกำลังอะไรเงี้ยออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะ
มีเฮีย
เราเราอาจจะมีบ้าง
อ่ะเดี๋ยวไว้ก่อน
อืม
อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับปีสองห้าหนึ่งแปดเหรียญไข่หลังพัดยศอันนี้เป็นเนื้อนวะนะเฮีย
ใช่ใช่
อันนี้พระแท้เลยครับไม่ต้องส่องครับ
ใช่ใช่ ผมมีบัตรเซอร์อยู่ให้ด้วย
ไม่ต้องมีบัตรไม่ต้องใช้บัตรเลยเฮียพระแท้คือจบเลยเฮีย
<laughs> ใช่ระดับระดับคุณไม่ตั้งละ
ครับ
ระดับผมมาตั้ง
องค์นี้เป็นปู่ทวดนะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นสอง
ไข่ปลาใหญ่
คือเท่าที่ผมหาข้อมูลมาเขาก็จะมีพวกบล็อกสายฝน
ฮะ
ไข่ปลาเล็กไข่ปลาใหญ่ อ่าอันนี้เป็นบล็อกสายฝนมีเส้นเส้นขึ้นตรงนี้ด้วยตรงตรงช่วงไหล่ เหรียญนี้ก็ดูดีครับผมที่สนใจเฮียมีสามองค์เนี้ย แล้วก็สี่องค์นี้เฮียมีราคาไหม
ไม่มี
อ้าว
แต่พอคร่าวๆเขาอยากให้ก็ไว้ใจคุณเนี่ย
เอางี้ผมขอแกะดูพระ
ได้ได้
เพราะว่าพระเนี่ยบางองค์เนี่ยเขาเลี่ยมเอ่ออยู่ในตลับเราต้องแกะดูออกมานิดนึงอยากจะดูร่องขอบด้านข้างแล้วก็ดูเรื่องราวของ
ตลับ
ว่าพระมีรายละเอียดอะไรไหม
คืออย่างนี้เอ่อส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนใส่เอง
ครับ
ผมจะนั่งแกะใส่เองอะไรอย่างเงี้ยนะแต่
เดี๋ยวผมโทรหาน้องก่อนให้น้องเอาเอาครีมมาบิดพระ
ได้ได้ได้
เพราะว่าร้านอยู่ไกลเลยเฮีย อยู่ข้างหลังเองครับ
<laughs>
ปึ๊บนิดนึงอ่า เห็นไหม ไล่เรียงดูเฮียเขาหยิบองค์นี้มาอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นปิดตาตุ๊กตาเล็ก
ใหม่ๆเป็นอย่างนี้นะ
ซึ่งองค์นี้เนี่ยเฮียเขาบอกว่าตอนแรกอะพระมาเป็นอย่างนี้ นี่
อืม มัน
แต่พอใส่ไปใส่มาเนี่ย
ก็
มันกระแทกกระแทกพระมันเลยเหมือนกับว่า
อืม มีฝุ่นมีอะไรอะไรพวกนี้
ไม่เฮียพระมันโดนกระแทกจน
ผง อืม
ตัวองค์พระมันสีกับกรอบแล้วแบบอาจจะแบบเนื้อบางช่วงบางตอนอาจจะแบบยุบยุบหายหายไปเนี่ยเห็นไหม
มี อืม
คือบอกเลยองค์นี้เนี่ยแกะมายังไม่รู้ว่า จะหมู่หรือจ่าสภาพจะเป็นยังไงแต่รู้องค์เดียวเป็นพระแท้แน่นอนเพราะบัตรมีเห็นบัตรพระเต็มองค์อยู่
โอเค
เอามาอย่างนี้เฮียไล่เรียงอย่างนี้เดี๋ยวผมแกะสององค์นี้ดูก่อนซึ่งพระเนี่ย มันต้องดูด้านในขององค์พระด้วย เอานี่นะฮะเหรียญรุ่นสองนะครับเดี๋ยวผมขอเฮียเขาดูเลยแล้วกัน โอ้เฮียพระเขาสวยนะ โอ้โหเฮีย อ่ะกล้องดูนี่ก่อน เห็นไหมด้านข้างอ่ะสนิมเขียวเห็นไหม อ่ะดูฝั่งหนึ่งนะ คือผิวพระสวยนะเฮีย แต่ตอนนี้ พระเขามีสนิมเขียวอ่ะ อาจจะทั่วทั่วองค์เลยเฮียเนี่ยคือตรงเนี้ยสวยสวยแค่ตรงกลาง เฮียลองดูดิ เห็นไหม ตรงเนี้ยสนิมเขียวทั่วเลย
อืม
เอางี้ไหมเฮีย ผมถามราคาเฮียเลยอันนี้เฮียตีเท่าไหร่ฮะ รวมตลับ
คุณเอ็มคิดว่าให้เท่าไหร่อย่างเงี้ยดีกว่าเต็มที่ของคุณอะนะ ถ้าผมโอเค happy ผมว่าโอเคจบถ้าไม่ happy ผมว่าขอหน่อยเพิ่มอะไร
คือ ผมบอกเฮียอย่างนี้ว่าพระเนี่ยถ้าสวยและมีตลับทองด้วยเนี่ย
อืม
ปล่อยได้ประมาณสองแสนขึ้น ผมบอกเฮียตรงๆเลยแต่พอพระเนี่ยมีสนิมเขียวปุ๊บเนี่ยราคามันร่วงมาเยอะเพราะหนึ่งเลยเนี่ยสนิมเขียวอะทำให้ผิวเนี่ยเขาเสียหายและองค์เนี่ยสนิมเขียวมันขึ้นทั่วองค์เลยเฮียที่ไม่ขึ้นคือตรงกลางวงกลมที่เฮียเห็นว่ามันสวยแต่ที่เหลือมันขึ้นหมดเลยเฮียลองดูดิเห็นไหม
อืม อืมพวกนี้เช็ดเช็ดได้ไหม
ถามว่า ถ้าเช็ดเนี่ยรมดำมันจะเปิด
อ๋อ
แล้วพระเขาจะเสีย
แล้ว
มันจะสึกเลยคือสภาพนี้ผมบอกราคาเฮียดีกว่าเอาแบบเข้าเรื่องแล้วแล้วก็
อืม มีตลับด้วยนะอืม
ไม่เสียเวลาใช่ครับเฮียคือเพราะมีตลับไงผมนึกว่าถ้ามีตลับสวยๆสองแสนกว่าซื้อได้แต่องค์เนี้ยสภาพเนี่ยผมว่าแสนหนึ่งอะ ราคาที่เช่าเฮียได้แต่เฮียลองดูว่าพิจารณาว่าเฮียจะปล่อยไหมไม่ปล่อยก็ได้อยู่ที่เฮีย
อืม
อ่ะผมให้ราคาเฮียก่อน ต่อไปนะเฮียหลวงปู่ทวดเนี่ย ผมดูแล้วอันนี้รุ่นสองเออเนื้อทองแดงรมดำเนี่ยคือผิวเขาจะเปิดเปิดหน่อยเหรียญนึงอ่ะถ้าไม่รวมตลับเนี่ยขายอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทสองหมื่นมีตลับทองก็บวกไปอีก อาจ
รุ่นสองเนี่ยนะ
ไม่ไม่หมื่นหมื่นหรือสองหมื่น หมื่นหรือสองหมื่นพระปู่ทวดตอนนี้ไม่ได้แพงเฮียไม่ต้องปล่อยก็ได้
อืม
ผมอ่ะให้ทางเลือกเฮียเฮียจะปล่อยพระผมเช่าแต่ถ้าเฮียไม่ปล่อยเฮียเก็บได้เลยซึ่งวันนี้อย่างที่บอกว่าเราบอกราคาก่อนถ้าชอบปล่อยอ่ะอย่างตรงนี้ไม่รู้เฮีย happy เปล่าแต่ผมบอกราคาก่อน เหรียญไข่ปีหนึ่งแปดเนื้อนวะผมซื้อเหรียญละสามหมื่นห้า อันนี้เป็นเป็นกรอบทองนะไม่ใช่ตลับนะถ้าปล่อยได้ผมผมเช่าเฮียเหรียญนี้เหรียญพุทธชินราชเนี่ยเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งพับไปเปลือยเนี่ยองค์ประมาณหมื่นห้าถึงสองหมื่นรวมทองผมซื้อเฮียสองหมื่นห้า เหรียญเฉพาะเสือเนี่ย ผมซื้อผมเช่าอยู่องค์สี่ห้าหมื่นอยู่แล้วคู่เนี่ยผมซื้อเฮียเก้าหมื่น ต้องถามก่อนเฮียราคาที่เฮียตั้งไว้ประมาณเท่าไหร่ ปู่ทวดเนี่ยของอาจารย์นองสองสี่เนี่ยองค์หนึ่งประมาณหมื่นกว่าบาท พอมีทองผมซื้อเฮียสองหมื่นห้าก็ผมซื้อให้เฮียผมซื้อเฮียหมื่นห้าทองหมื่นหนึ่งสองหมื่นห้าถ้าได้ผมเช่าเฮีย
คู่นี้ ให้มากกว่านี้ได้ไหม
อ่าเฮียได้เท่าไหร่ฮะ
เพราะว่า ผม ผมไม่รู้ว่าโอเคทั้งต่อเท่าไหร่แต่ โอเค
อันนี้มันกรอบทองนะเฮีย
ขอให้ทอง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 
กรอบทองกรอบไม่ได้ตลับนะ
อ่าใช่
ครับ
ตะกี้บอกเท่าไหร่นะ
คู่นี้ผมให้เฮียเก้าหมื่น
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง แสนหนึ่งได้ไหมแล้วแต่ไปองค์อื่น อันนี้แสนหนึ่งอันนี้สองหมื่นห้าหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน อันนี้ซื้อเฮียสองหมื่นห้าเนี่ยแสนห้าหมื่น
ขอคำเดียวได้ไหม
ไม่ได้แล้วเฮียผมตีเป็นองค์ไม่ได้แล้วเฮียผมตีเป็นองค์
แสนหก
ผมตีเป็นองค์เฮีย
ปล่อยไหม
อันนี้ผมซื้อเฮียแสนแสนห้าองค์เนี่ยอ่ะงี้แสนแปดได้ไหมหมดเนี่ย เฮียดูนะ แสนแปด อันนี้แสนหนึ่งสองแสนแปดหมื่นได้ไหม
อันนี้ก่อนเดี๋ยวอันนี้เอามาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน เอาคุมนี้ก่อน
ซื้อเฮียแสนแปด
มากกว่านี้ไม่ได้ละ
เฮียผมเอาไปปล่อยผมเอาไปปล่อยต่อเฮียเฮียบอกต้องแสนเฮียบอกทีทีละหมื่น
แสนเก้า เพราะอันนี้อันอันนี้อันนี้อันนี้ถูกไปนะ
ไม่ถูกเฮียเอาอันนี้อันนี้อันไหนที่ถูกเฮียเฮียเก็บเลย
อะ แต่ แต่ว่าไม่ไม่ใช่บล็อกนิยมใช่ไหม
ผมบอกเฮียบล็อกนิยมจะเป็นเสาอากาศเนี่ยผมบอกหน้ากล้องเลย มันไม่มีเสาอากาศขึ้นเฮีย เอางี้เฮียหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันคนละครึ่งโอเคไหม เมื่อกี้เอาแสนเก้า
โอเค
อ่าโอเคหยวนหยวนจบไป
จบไป
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ
โอเค
คือเนื้อที่มันแคบนิดนึง
อืมอืมอืมไม่เป็นไร
องค์นี้เท่าไหร่เฮีย
องค์นี้ใจจริงผมเนี่ยตั้งไว้ที่สองแสนกว่านะ
โอ้เฮียขายไม่ได้
นะผมตั้งใจไว้เพราะกรอบก็รอไปเป็นหมื่นแล้วใช่ไหม
อันนี้เฮีย ใช่เฮียอันนี้
แล้วก็ก็กะไว้ว่าอย่างนั้น ทีนี้คุณเต็มที่ได้เท่าไหร่ถ้าแสนนึงมันต่ำไป
พระเฮียมีสนิมเขียวเยอะ
เพราะว่า ใช่ใช่เรา
คือถ้าเฮียฟังผมแจ้งอ่ะผมบอกเลยว่าถ้าพระเฮียองค์นี้ไม่มีสนิมเขียวนะสองแสนกว่าเฮียขายได้เลย
อืม นี่สวยนะเราดูแล้วอืมเราก็สวยนะ
แต่เมื่อกี้ให้ดูหมดแล้วไม่ได้โกหกเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
ว่ามันมีสนิมเขียวขึ้นมันมีรายละเอียดที่บางทีมันปล่อยไม่ได้เฮียราคานั้นอ่ะ
เอาเต็มที่เท่าไหร่ดีกว่าบอกก่อนเออ
ถ้าผมซื้ออ่ะผมก็อยากให้เฮียแสนกว่าแหละแต่เฮียจะเอา
แสนหนึ่งนี่เสียดายนะผมก็เสียดายนะเพราะอุตส่าห์ว่านี่เอามาไม่ได้ใช้เลยนะใส่เซฟไว้อย่างเงี้ย
คือ เฮียใช้ดิไปนั้นมันไม่มีสนิมเขียวขึ้นหรอกเมื่อกี้เฮียจะบอกเฮียเอาไปห้อยเลย
เออ ไม่ห้อยนานๆที
ก็นั่นแหละเฮียมันเหงื่อมันเข้าไงเฮีย
แต่ได้แต่ชุดเนี้ย องค์อื่นเอาหน่อย
ปู่ทวดอะเฮีย
ปู่ทวดเท่าไหร่
ผมซื้อเฮียพระเล่นหมื่นกว่าบาทมีตลับทอง ก็สักสามสี่หมื่นเฮียเก็บไว้ไหมอะวันนี้เนี่ย อันไหนที่มันราคาไม่ดีเนี่ยผมก็ไม่อยากเช่าเฮียหรอก
อืม อืม
ถ้าเฮียสังเกตดีๆผมบอกว่าเฮียเก็บไว้ก่อนไหมเพราะว่าผมเข้าใจคนที่เอาพระมาปล่อยทุกคนเนี่ยอยากได้ราคาที่ดี
อืม
แต่ถ้าพระณวันนั้นเนี่ยเขาเล่นกันเท่านี้เนี่ย แล้วเฮียมองว่ามันมันถูกไปอ่ะผมก็อยากให้เฮียเก็บ คือผมไม่ได้อยากจะได้แบบเอ้ยเฮียผมต้องเอาเฮียอะไรเงี้ยคือ
เข้าใจ
ผมมีทางเลือกให้เฮีย
เข้าใจ
วันนี้เฮียอยากเจอผมเนี่ยผมก็มาเจอเฮียแล้ว อะไรที่แบบแบ่งได้อยากให้เฮียแบ่งให้ผมหน่อย
อันนี้ตกลงคุณเต็มที่ได้เท่าไหร่
ใจผมอะถ้าผมซื้อแสนหนึ่งเนี่ยแล้วผมเอาไปปล่อยต่อสักแสนต้นๆอะได้แต่เขาเนี่ยถ้าเฮียไม่ยอมเนี่ยเฮียจะเอาเท่าไหร่เฮียลองดูถ้ามันได้ผมจะซื้อให้เฮีย
สองแสนได้ไหมอันนี้คู่นี้
ไม่ได้เฮียไม่อันนี้ไม่ไหวราคามันเต็มไปถ้าไม่ได้เฮียเก็บก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
สบายใจนะเฮีย อะไรไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อน แต่เฮียบอกเองไม่เหรอว่าถ้าราคาไม่ดีก็ไม่อยากปล่อย
อันนี้ได้เต็มที่เท่าไหร่
ผมซื้อสี่หมื่นนะเฮีย
สี่หมื่นเต็มที่ละ
จริงๆยังไม่อยากได้ด้วยปล่อยยาก
จริงว่ะรุ่นสองนี่ปล่อยยากเหรอ
รุ่นไหนก็ได้อะถ้าราคาได้อะปล่อยง่าย แต่ถ้ามันแพงปล่อยยากเฮียผมบอกทีตามตรงว่าพระเนี่ยเขามีเรทราคาที่แบบเล่นกันอยู่ประมาณเท่านี้จริงๆแต่ถ้าผมซื้อราคาที่มันเกินมากกว่านี้เท่ากับผมจะเข้าเนื้อ
โอเคเดี๋ยวนี้เก็บไว้ก่อน อ้าวต่อไป
ได้เฮีย โอเค อันนี้ซื้อสามหมื่นครับบอกเฮียตรงๆเลยครับพระเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยเฮียผมเหมือนต้องไปนั่งวัดดวง
ต้องไปปัดนะเอาแปรงปัดก็มันก็
อุ้ยเฮียตกใจเลยฮะแป๊บนึงนะฮะใส่เข้า
เดี๋ยวนะแป๊บเดียว เมียโทรมาตามแล้ว
สักครู่นะครับ
เออกำลังจะกลับแล้วเดี๋ยวนะโทรธุระยัง ยังคุยธุระยังไม่จบอยู่ตรงนี้แหละนะ
โอ้เฮียตัดบทเลยนะฮะต่อเลยเฮียแม่เฮียขึงขังเลยนะ
เพราะว่านี่หลายชั่วโมงอะเขาห่วงผม
ตัวตัวตีครับเฮีย
เขาห่วงผมไม่ใช่อะไรเขาห่วงผม
เฮียลองดูสามหมื่นซื้อไม่ได้เก็บเลยเฮีย
อ่ะโอเคสามหมื่นสามหมื่น อีกนิดหน่อยก็ไม่ได้อะ
โอ้ยเฮียเฮียลองดูดิผมซื้อพระเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยเฮีย ให้กล้องดูเลยซื้อพระไม่เห็นอะไรเลย
โอเค
เมื่อกี้หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบวกกับสามหมื่นก็จะเป็น
เอ่อสองหนึ่งห้า
สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
โอเคแล้วเนี่ยอ่ะ
อันนี้อันนี้ซื้อไม่ได้เลยอันนี้พระเขาแตกลานชำรุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกองค์นี้เนี่ยจบเฮียเข้าไปเนี่ยสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับก็เดี๋ยว อันนี้เนี่ยผมเช่าเฮียอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้เฮียเก็บนะฮะเมื่อกี้เฮียแจ้งมาเลย
ตะกี้สี่หมื่นตะกี้หนึ่งแสนใช่ไหมแสนสี่ เฮียขอไว้เท่าไหร่นะตะกี้สองแสนใช่ไหม
โหสองแสนมันเยอะไปเฮียสองแสนผมก็เช่าไม่ได้อะ
เยอะไปใช่ไหม แสนแปดได้ไหม
ก็ยังเยอะอยู่ดีเฮีย
แสนเจ็ด
ผมเช่าไม่ได้เฮีย
เคยบอกว่า
แสนหกก็ได้ เมื่อกี้เฮียเอาแสนเจ็ดนี่
ใช่ใช่
ขอแค่หมื่นหนึ่ง ได้ซื้อให้เฮียผมไม่ปล่อยไม่ได้หรอกเฮียพระบางทีสภาพเขาไม่ได้
แสนหกห้า
ไม่ได้เฮียได้แสนได้เท่านั้นจริงผมยอมเฮียเลยไม่ได้อันนี้อันนี้นะไม่เอาจบอันนี้พอไม่ไหวเฮียถ้าแพงไปผมซื้อไม่ได้ผมยอมเฮียแล้วเนี่ย
แสนหก อืม
นี่ผมยอมเฮียนะผมไปปล่อยเหมือนปล่อยพระให้เฮียผมไม่ได้เลยเลย
เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อน
อ่ะเก็บไว้ก่อนไม่เป็นไรโอเค อ่ะประมาณนี้สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเข้ามานะเฮีย
เดี๋ยวนะปั๊บ
แป๊บนึงนะเฮียเขาเช็คอยู่นะครับวันนี้ก็เป็นเหมือนการเช่าพระนอกสถานที่อีกหนึ่งวันนะครับซึ่งปกติเราไม่ค่อยได้ออกมาเท่าไหร่วันนี้ก็ถือว่าออกมาสัมผัสบรรยากาศหน้าร้านนะฮะ ก็ถือว่าสนุกนะครับแล้วก็ได้ความเรียวเรียลลิตี้นะฮะเช่าเฮียแบบเรียวๆนะครับ ก็ต่อรองไปต่อรองมาอันไหนลดได้
โอเค
เฮียก็แบ่งให้อันไหนลดไม่ได้เฮียก็เก็บนะก็มีเท่านี้เองครับเฮีย
ต้อง
เรียบร้อยนะเฮีย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ขอบคุณมากครับเฮีย
โอเคขอบคุณ
เฮงรวยครับเฮียขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้เฮีย ร่างกายเฮียแข็งแรงแล้วก็
แล้วเจอกันอีก
แหมแบบเอาพระมาปล่อยผมอีกนะเฮียเพิ่งปิดเฮียกำลังถ่ายอยู่เลยเฮียปิดแล้ว <laughs> เฮียเพิ่งปิดเฮีย
คือจะรีบไปแล้วหกโมง
โอเคครับนั้นเดี๋ยวผมไปก่อน
เจอขอบคุณมากนะ
ก็ ก็ขอบคุณมากครับ
แล้วยังไงมีอะไรค่อยว่ากันอีกทีกันนะอย่า
ได้ครับก็ใครมีพระเครื่องนะครับอยากจะปล่อยหรืออะไรก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ เอ็มหัตถ์เทพนะครับผมยินดีรับเช่านะครับทุกรุ่นทุกพิมพ์นะฮะวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพแล้วก็เฮีย ขออนุญาตลาไปก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวไปกับเฮียเลย
สวัสดีครับขอบคุณครับ
หลังจากที่เช่าพระไอเฮียมานะครับก็อยากจะรับชมว่ามีอะไรบ้างเนาะก็หยิบให้ดูแล้วกันคืออย่างเมื่อกี้ที่พูดคุยกันครับก็จะมีเป็นเหรียญทองคำนะครับนี่เป็นเหรียญเจ้าพ่อเสือนะครับแล้วก็จะเป็น เหรียญเป็นพิมพ์พระพิฆเนศนะฮะแต่อันนี้จะออกวัดแขกนะครับก็เป็นสององค์แรกที่เมื่อกี้พูดคุยกับอาเฮียไปนะฮะต่อไปเนี่ยจะเป็นไข่หลังพัดยศเนื้อนวะโลหะนะฮะมาพร้อมกรอบทองนะครับอันนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะปีสองห้าหนึ่งห้านะฮะเขาก็เล่นกันนะครับแต่บอกก่อนนะอันนี้ไม่ใช่บล็อกนิยมนะฮะถ้าถ้านิยมอ่ะเขาจะมีเหมือนเส้นเสาอากาศขึ้นมานะครับอันนี้ไม่นิยมเนาะก็ราคาก็ตามที่เช่ากันไปเลยนะครับต่อไปจะเป็นปู่ทวดปีสองสี่นะฮะเป็นของอาจารย์นองนะครับเนื้อว่านนะครับต่อไปอันนี้เป็นปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับผมเนี่ยเมื่อกี้ตอนที่อยู่ในกรอบเนี่ยมืดมนไม่เห็นอะไรเลยแต่เมื่อกี้แกะมาแล้วนะครับก็เห็นพระเนี่ยมีร่องรอย อาจจะแบบมี รอยกระเทาะอะไรบ้างนะฮะซึ่งพระเนี่ยอยู่ในกรอบแล้วก็ขยื่นได้ด้วยก็เป็นปกตินะครับที่จะมีร่องรอยกระเทาะอย่างนี้นะฮะ ก็ที่เช่าไปประมาณนี้นะครับทั้งหมด สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะก็มารีวิวให้รับชมกันนะครับก็ประมาณนี้ใครมีพระเครื่องนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ามาก็โทรบอกผมแล้วกันอย่างเมื่อกี้ไอ้เฮียก็โทรบอกว่าให้ไปดูพระให้หน่อยนะฮะซึ่งเขามาจอดหน้าร้านแล้วก็บริการให้นะครับใครมีส่งมานะฮะ ไลน์ แอท ไซน์ เอ็มหัตถ์เทพพระแท้เราดูให้นะครับ แล้วก็จะจ่ายเงินให้ด้วยนะฮะแบบนี้เลยนะครับในครั้งหน้าจะมีการเช่าพระที่ไหนอีกและพระจะเป็นรุ่นอะไรบ้างฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพนะต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ